เอาวันนี้ทำเมนูอะไรครับเชฟ
ย่างหมูครับย่างหมู
ย่างหมู
ย่างหมูครับ
ย่างหมูอีกแล้ว
ย่างหมูครับ หมูกินหมูครับ
หั่นหมูเสร็จแล้วเอา
หวานครับหวาน
ทำกระเทียม
โอ้ไม่มีพริกไทยอะ ลืมพริกไทย
ไม่ ไม่ต้อง
เม็ดพริกไทยไง
เจ๊ไปดูพริกไทยเม็ดในห้อง แต่ตะกร้าเผื่อจะมี ดู
อะไร ไม่เป็นไร เดี๋ยว ต้องใช้มือคนนะ
พูดไปด้วยสิมัน
ที่สุดท้ายลองชิมดิ ต่อลองชิมดิ
อืม
เป็นไงเออเออนี่คือไง
เฉียบ
หลังจากหมูสุกแล้วก็มาทำแจ่วครับ ตอนแรกสับกระเทียมลงไปก่อนใช่ไหม
ครับผม
ทำแบบง่ายๆเนาะมีอะไรก็ใส่เข้าไปแล้วกัน
อืม
หั่นมะนาว ลองชิมดิเปรี้ยวไหมมะนาวอะ
เปรี้ยวสุดซอย
เออรู้ได้ไงเขาอาจจะหลอกเราก็ได้
สุดซอย
<laughs> ใส่น้ำปลา
ผงนัว พริกป่น โรงงานเรามาเอง
หั่นผักชี มนุษย์ คนนั่นเอง อ่ะชิม เป็นไงครับเป็นไงครับ
ใช้ได้
อ่ะพี่เต้ อ่ะลองมาหมูจิ้มแล้วจิ้มชิมที่เป็นไง ยังไงพยักหน้าเป็นยังไงอร่อย
ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเชียบ